ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/2และ5/3นะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็จะมาให้นักเรียนนะคะอ่านนะคะคำศัพท์นะคะ จะพาอ่านคำศัพท์นะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 47 นะคะ ที่คุณครูให้ใบงานไปหน้าที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานนะคะ ข้อ 2 read listen and match นะคะ ก็ให้เรียนเขียนตัวเลขนะคะ ใส่รูปภาพที่กำหนดให้นะคะ ตอนก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนไปฟังนะคะคำศัพท์จากรูปภาพที่คุณครูให้ดูนี้ก่อนนะคะ
Smile 5, Unit 4. Amazing Animals.
Student's Book, Unit 4, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Cheetah, Ostrich, Blue whale, Hummingbird, Weigh, Strong, Heavy, Light.
ค่ะ ให้ไปฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เรียนออกเสียงตามนะคะ
Smile 5, Unit 4. Amazing Animals.
Student's Book, Unit 4, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Cheetah, Ostrich, Blue whale, Hummingbird, Weigh, Strong, Heavy, Light.
ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านเยอะๆนะคะ เราก็จะได้มีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะๆนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดต่อไป ให้นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้เรียนฟังนะคะ แล้วใส่ตัวเลขนะคะ ให้เรียนฟังและใส่ตัวเลขนะคะ นักเรียนฝึกฟังเยอะๆนะคะ นักเรียนก็จะได้ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะคะลองไปฟังกันก่อนเลยนะคะ
Student's Book, Unit 4, Lesson 1. Exercise 2. Read, listen, and match. 1. This animal lives in Africa. It has got big teeth. It eats animals. It is the fastest animal in the world.
2. This animal is a bird, but it can't fly. It has got long legs. It runs very fast. It is the biggest bird in the world.
3. This animal is very small. It is the lightest bird in the world.
4. This animal is a mammal. It lives in the ocean. It is the biggest animal in the world.
โอเคนะคะ ฟังกันแล้วนะคะเรียนฟังออกไหมคะ Number one นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังแบบอีกรอบหนึ่งนะคะ This animal lives in Africa. It has got big teeth. It eats animals. It is faster animals in the world. อะไรคะสัตว์ชนิดนี้อยู่ในแอฟริกานะคะ มีฟันที่ใหญ่นะคะ แล้วก็กินสัตว์ด้วยกันนะคะ แล้วเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลกนะคะ Number two, this animal is a bird, but it can't fly. It has got long leg. It can run very fast. It is the biggest bird in the world. นะคะ สัตว์ชนิดนี้ก็คือเป็นสัตว์ที่ใหญ่นะคะ is a big อะไรคะ Animal is a bird เป็นนกนะคะ ไม่ใช่ใหญ่นะ เป็นนกนะคะ But it can't fly ไม่สามารถบินได้นะคะ It's got long leg มีขาที่ยาว It run very fast นะคะ ก็วิ่งได้เร็วมากนะคะ It's the biggest bird in the world เป็นสัตว์ เป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะอ่ะ Number three, this animal is really small. สัตว์ชนิดนี้เป็นไงคะ เล็กนะคะ small. It is the lightest bird in the world นะคะ ก็เป็นสัตว์ที่ทั้งเล็กแล้วก็ทั้งเบาที่สุดในโลกนะคะเล็กอะไรเอ่ยนะคะ ต่อมา number four, this animal is a mammal. It lives in the oceans. It is the biggest animal in the world. อ่ะสัตว์ชนิดนี้ใช่ไหมคะ อาศัยอยู่ในทะเล แล้วก็เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะในโลกด้วย โอ้อะไรเอ่ยนะคะ ให้เรียนไปเขียนเลข1เลข2เลข3และเลข4ในนะคะ ในหน้ารูปภาพที่คุณครูขึ้นมาให้นี้นะคะ ในหน้านี้นะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย